นะครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็จะมานะครับ ตอนค่ำๆนะครับ จะมา <coughs> ทำวิธีการ แต่งสาวนะครับ จริงๆแล้ว ต้นพุทรานะครับ ตัวนี้เป็นพุทราจัมโบ้นะครับ ตัวนี้ก็คือให้ผลผลิตนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งสาว ซึ่งการแต่งสาวของพุทราเนี่ย ต้องทำทุกปีนะครับ ต้องทำทุกปีเหมือนกับ ตัวนี้อายุสองปีครับ ตัวนี้คือ เราแต่งสาวไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ เข้ามาใกล้ๆครับ ดูเข้ามานะครับ ตัวนี้คือเราตัดแต่งเมื่อปีที่แล้ว แต่ก่อนเขาจะต้นเขาจะโผล่มาตรงนี้นะครับ เราก็ตัดตัวนี้ เขาก็แตกกิ่งขึ้นมาใหม่ ตอนช่วง เดือนมีนาเมษาเมื่อกี้ก็แตกขึ้นมานะครับ ก็ขึ้นมาได้สองกิ่งเนี่ยแล้วก็คัดแล้วก็เราก็เอาไว้เก็บลูกนะครับ ซึ่งเราเก็บลูกไปหมดแล้วนะครับ มาปีนี้ปีที่สองนะครับ เราก็จะมาแต่ง แต่งแต่งกิ่งปีที่สองนะครับ ซึ่งเราก็จะเอ่อ จะเป็นการตัดสองต้นนี้ออกนะครับ เดี๋ยวก็จะตัดให้ดูนะครับ ก็ นะครับ การแตกกิ่งนะครับเขาจะแตกออกตามข้อตาเนาะ ตัวนี้ก็นับมาหนึ่งหนึ่งสองนะครับ ฝั่งนี้ครับสามสี่ ห้า ประมาณนี้นะครับ เราก็เอาสักประมาณเอาห้านะครับ เอาห้า ห้าตานะครับ เวลาแตกกิ่งออกมาก็ น่าจะไม่ต่ำกว่าห้านะครับ ก็จะประมาณสิบเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอากิ่งนี้ออกเลยนะครับ นะครับ นะครับ เรียบร้อย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าอยู่ฝั่งข้างหลังนะครับ แล้วก็จะเอาประมาณนี้ ประมาณนี้ครับเผื่อไว้นะครับ เราเผื่อสูงไว้ไม่ไม่เสียหายนะครับ เพราะว่า เอ่อก็จะเพิ่มปริมาณนะครับ กิ่งที่จะแตกขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งหลอดที่หลังก็ได้นะครับ